คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กันที่เกมวัวครับนะวัวแห่งโชคลาภนะครับเพื่อนๆไปกันนะครับนะเกมนี้ครับทุนสองร้อยบาท นะเดี๋ยวขออนุญาตปรับ bet ก่อนแปะหนึ่งนะฮะสองร้อยจัด bet ห้าบาทไปเลยแล้วกัน มาครับนะ bet ห้าบาทสามสิบหมุนครับนะทุนสองร้อยครับนะกระไดกระเสียกันหน่อยครับไปกันนะเพื่อนนะสำหรับคนไหนทุนน้อยดูไว้ให้เป็นแนวทางนะครับนะเวลานี้นะครับนะวัวมันกำลังแตกกำลังแจกนะครับนะผมถึงกล้าใส่ bet ห้าบาทไปนะเพื่อนนะดูไว้ให้เป็นแนวทาง นี่ไงจังหวะนี้รางวัลก้อนโตไหลเข้ามานะครับนะผมบอกแล้วเพื่อนนะรู้ได้ไงว่ามันจะแตกเพื่อนนะเพราะว่าอะไรนะครับผมมีเวลาตารางการแตกของวัวอยู่นะเพื่อนนะครับสำหรับคนไหนสนใจนะครับอยากได้ตารางการแตกของวัวหรือว่าของเกมอื่นๆนะครับนะ add ไลน์เข้ามาเพื่อนนะ แอด เอ็ม เอ็กซ์ ห้าห้า นะเพื่อนนะครับนะอย่าลืมใส่แอดนำหน้ากันด้วยครับไปกันต่อเพื่อนครับจังหวะนี้ดูกันครับนะว่านะพี่วัวจะไหลให้ตลอดหรือเปล่านะครับ ยังนะเพื่อน ยังอีกนะเพื่อนยังอีก โอ้โหเอ มาจังหวะนี้อย่าทำให้ข้าเสียหน้า นี่มาแล้วเพื่อนนะสวยใสไหม โอชูโร่ ยังนะเพื่อนนะช่วงนี้ มา เห็นหน้าค่าตากันหน่อยโอ้โหเหมือนจะโดดแต่ไม่โดด อืมมานี่นะครับหูยหมุนสุดท้ายโอ้โหทำท่าทำทางเหมือนจะโดดไปเพื่อนนะย้ำไปอีกครับเพื่อนนะขอย้ำไปอีกสามสิบหมุนนะครับย้ำก่อนนะครับว่าผมมีทุนอยู่สองร้อยเท่านั้นครับมานี่ครับสามสิบหมุนสุดท้ายไอ้สามสิบหมุนหลังนะเพื่อนนะครับนะเออโทษทีเมื่อกี้พูดผิดนะฮะสามสิบหมุนหลังเมื่อกี้นี้เข้ามาแล้วครับเพื่อนจังหวะนี้พี่วัวใส่แว่นอะแดปเข้ามายังไงคูณสิบมุ้ยครับอือเป็นวายครับนะได้ถ้วยทองเฉยครับมาหูย เงินรางวัลก้อนโตครับดอกนี้มาสวย ไหลยาวๆครับบอกได้เลยครับนะสำหรับเกมมัวนะครับนะเวลานี้ครับนะตามได้ต่ำครับนะเวลานี้นะครับนะเดี๋ยวผมทิ้งนะเพื่อน นะลิงก์นะฮะไว้ให้ใต้คอมเมนต์แล้วกันโอ้โหสวย มารุ้นกันต่อเพื่อนจังหวะนี้ครับสำหรับเกมวัวเอาดิอาเดมาใส่แว่นใส่แว่นนี่ครับเหลียวชี่ชูเทียนมาแล้ว ยังไงยังงุยนะฮะยังงุยครับตรงนี้โอ้โหมาเอาเรื่องอยู่นะครับนะช่วงเวลานี้ใครบอกว่าพี่วัวไม่แตกไม่แจกผมไม่เชื่อแน่นอนนะครับสำหรับคนไหนทุนน้อยครับบาทเดียวเล่นได้โอ้โห บาทเดียวเล่นได้บาทเดียวถอนได้ครับฝากถอนไม่มีขั้นต่ำแน่นอนนะครับนะสำหรับคนไหนนะครับนะเล่นเกมไหนมาไม่แตกไม่แจกไม่จ่ายนะครับมาดิใส่แว่นเก็บทรงอีกทีโอ้โหทำท่ามทาง หลอกข้าหรือจะวัวน้อย ตัววายจะให้หกบาท มาครับเพื่อนนะครับนะอย่าเพิ่งออกกันไปไหนนะครับนะสำหรับคนไหนนะครับนะเข้ามาแล้วครับนะอย่าลืมกดไลค์กดใจนะทุยนะฮะอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับนะเออ มาเหลียวฉี่ชูเทียนมาแล้วครับนะขอคูณสิบสักทีสินะครับนะเข้าคูณสิบสักหูวายตรงนี้ครับหกตัวครับมายังไง โอ้โหถุงเงินครับตรงนี้สวยเต็มคาราเบล เต็มคาราเบลครับบอกแล้วครับช่วงนี้เวลานี้ครับพี่วัวมันแตกโหดจริงนะฮะ แตกโหดจริงครับนะสำหรับเกมวัวเวลานี้นะครับนะลองดูลองตำกันได้เพื่อนนะครับทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับหรือนะครับนะหรือจะ add ไลน์เข้ามาครับ แอท เอ็ม เอ็กซ์ ห้าห้า อยากได้ตารางการแตกของเกมนะฮะของทุกทุกเกมนะครับ add ไลน์เข้ามากันได้นะครับนะ แอท เอ็ม เอ็กซ์ ห้าห้า มากันต่อเพื่อนนะดูกันครับนะจบหมุนนี้ นะยังเหลือกันอีกสิบสามหมุนนะครับบอกเลยทุนสองร้อยครับไม่เกินหกสิบหมุนครับนะบอกได้เลยครับมาแล้วครับเพื่อน ไหลกันยาวๆไหลกัน เต็มสเต็ปเลยเพื่อนนะบอกก่อนเลยสูตรนี้นะครับเพื่อนๆนะครับผมให้เลยนะครับนะสามสิบหมุนแรกหมุนเข้าไปเพื่อนนะ bet ห้าบาทครับนะย้ำอีกสามสิบหมุนหลังยังไงก็มาครับเพื่อนนะใส่แว่นเก็บทรงครับเป็นไงใส่แว่นเก็บทรงแล้วเป็นยังไง ขอคูณสิบดอกนี้ว่ายังไงครับพี่ ต้องไหลแล้วล่ะยังไงครับ โชเดะไหมโชเดะโอ้โหช่วยทองขอมานะขอเต็มสักทีหนึ่งโอ้โหไม่ใช่ ยังไงครับกล่องเงินกล่องทอง กล่องกล่องทองโอ้ยไม่เอาสีส้มไม่เอาไหลไปก่อนช่วงนี้หวังรางวัลใหญ่โอ้โหวายอีกแล้ววายขึ้นอีกหกตัวอีกแล้วครับดอกนี้เออมาต้องอย่างนั้นมาซองอ่างเปาก็เอาละครับพี่น้องโอ้โหสวยจัดครับแนะนำเลยเพื่อนนะทิ้งลิงก์นะครับนะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะเพื่อน จากทุนสองร้อยบาททุนน้อยก็ทำกำไรได้นะครับแตกโหดโหด